โดมไปวันเอาโดมปะ
ไปดิ เดี๋ยวเข้าไปพื้นที่หน่อย
ลูกคน
เดี๋ยวต้องเอารถผู้ใหญ่ไปดิฮะ
ประมาณ 35 วัน ถ้าเกิดช้ากว่านั้นคือถ้า20
ถนนนี่มันปรับปรุงได้
อย่างน้อย
400-500 เมตรไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ1 กิโลกิโลก็ไม่กี่ตังค์ ใช่ครับมันปรับปรุงเรื่องสายส่งเรื่องอะไรด้วย
สนามฟุตบอลอยู่ตรงไหน
แถวนี้เลยการตัวนี้จะอยู่ในหมู่ 6เส้นคาบเกี่ยวของมันเนี่ย ระหว่างแบ่งหมู่ 5กับหมู่ 6เนี่ยห่างกัน100 กว่าเมตร แล้วนี้คือแนวเส้นถนนที่ผ่านเนี่ยฮะ
แล้วทำไมเขาบอกพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับผมในบริเวณนี้ครับตัว อันนี้ผมจะทำเป็นส่วน บ้านพักส่วนหนึ่งอะไรส่วนหนึ่งเป็นห้องประชุมห้องอะไรพวกนี้ครับแยก ตรงนี้เป็นห้องประชุม แล้วก็อันนี้13 ไร่เนี่ยเราทำเป็นส่วนสันทนาการให้ชุมชนเนี่ยเรามีสนามฟุตบอลที่เป็นหญ้าเทียมเนี่ยเปิด24 ชั่วโมงเนี่ย2 สนาม เรามีส่วนนี้เป็นส่วนของออฟฟิศสำนักงาน ส่วนนี้เป็นบ้านห้องประชุมบ้านพัก ส่วนนี้ผมทำเป็นเหมือนอาคารอเนกประสงค์ให้ชุมชนมาประชุมได้มาอะไรได้มีแอร์ติดให้หมด ไอ้ส่วนนี้มันคือที่ประชุมของมูลนิธิที่เราประชุมกันทุกเดือนว่าเราจะเอาเงินที่เราจ่ายเข้าเนี่ยไปอยู่ตรงไหนไปจ่ายใครบ้างอะไรบ้าง ทำเพราะว่าจะเอาน้ำที่บำบัดแล้วกลับมา
ตรงนี้เป็นสนามฟุตบอล
3 ไร่
ตรงนี้เป็นสนาม
แล้วก็อ๋อเห็นป่ะ มันพื้นที่มันจะขยายไปทางนู้นใช่ไหมครับ อีกประมาณอีก30 กว่าไร่
ยิงสี่มุมเลย ยิงสี่มุม
ที่เข้าเตาเผาเนี่ยบ่อเราเป็นคอนกรีตหนาประมาณ 80 เซน ฉะนั้นเรื่องน้ำที่จะล้นที่จะ leak ออกไปสู่ระบบบาดาลเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้ ตัวนี้ระบบตัวนี้เรามีระบบกำจัดข้างล่างน้ำเสียกับตัวนี้เราจะออกไปบำบัด เขาเรียกระบบ leachate ของมันเราสามารถเอาน้ำตัวนี้มาลดน้ำในพื้นที่ได้หมด ค่าของ มันจะตกอยู่ที่ประมาณสักต่ำกว่า 8 ppm part of per of million ก็คือมันไม่ได้มีปัญหาอะไรในนี้แต่ผมเข้าใจว่าชาวบ้านเขากลัวในสิ่งที่เขาไม่รู้ เราพยายามจะทำความเข้าใจกับเขาแต่ว่าการทำความเข้าใจเทคโนโลยีขนาดเนี้ย ผมว่ามันไม่ใช่วันสองวัน ระยะเวลาการก่อสร้างเราเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก16 ถึง 20 เดือน นั่นคือประมาณเกือบ2 ปี เรามีเวลาให้ทำความเข้าใจกับชาวบ้านเขาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆว่าเป็นอะไรระยะเวลาก่อสร้างสามารถชาวบ้านสามารถนำ ตั้งคณะกรรมการเข้ามาตรวจสอบเราได้ ว่าเราทำจริงไหมตามที่รับปากไหม โดยที่เราจ่ายเงินเดือนให้ด้วย มันจะอ่อนไหวมากกว่าอ่อนตัวมากกว่าในการ
ความคล่องตัวในการเบิกจ่ายอย่างเงี้ยในการแก้ไขปัญหามันเร็วกว่า ถ้าการเป็นรูปแบบมูลนิธิ แต่ถ้าเป็นในรูปแบบของระบบราชการน่ะมันต้องมีการตั้งงบประมาณ ซึ่งเราเข้าใจแต่มันคือมัน
มันไม่ทันการ
ไม่เหมาะ มันไม่เหมาะกับการทำธุรกิจประเภทที่มีผลกระทบกับชุมชนและสิ่งแวดล้อมประมาณนี้ฉะนั้นเนี่ยเราเลยจัดตั้งมูลนิธิตรงนี้ให้กับชุมชนที่เราเสนอ เราแจ้งไปในเวทีประชาคมแล้วเราก็เสนอกับชาวบ้านไปแล้ว ซึ่งทุกคน happy เพราะว่ามันคือเขาได้มากกว่าที่เขาต้องการ ซึ่งในวันนั้นเราก็มีการประกาศพันธสัญญาว่าถ้าเราได้เป็นผู้เสนอ
เราได้สิทธิ์เราสามารถเซ็นสัญญากับชาวบ้านได้ทันที
เราได้สิทธิ์ดำเนินโครงการ เราก็สามารถดำเนินการตามคำพูดของเราค่ะเลยได้ผลเป็นประชามติออกมาว่า
เออ นี่ตัว จะไปที่สมาคมหรือว่าไง
800 กว่าคนเนี่ย 93.81% เนี่ยเห็นด้วยที่จะให้เราสามารถดำเนินโครงการต่อได้
ก็แล้วแต่เขากล้องก้อนอะไรก็แล้วแต่เขาก็เข้าสมาคมอยู่ดีอะ
ก็ขอบคุณค่ะ
ก็เห็นด้วย เห็นดีด้วย
ทำไมครับ
เห็นดีแล้วคือ มีประโยชน์ที่สร้างนะเห็นประโยชน์ด้วย
อืม
กับชุมชนเห็นประโยชน์
อืม
นะที่จะสร้าง คิดว่ามีประโยชน์มาก
อืม
ที่จะสร้างเลยนะ
อืม
ประโยชน์ ก็เห็นด้วย
ส่วนตัวนะคะอยู่หมู่ 5แล้วก็ได้รับข้อมูลว่าจะมีการสร้างโรงงาน ผลิตไฟฟ้าจากขยะ แล้วก็จากที่รับฟังประชาวิจารณ์ในวันนั้นนะคะ ก็ ฟังแล้วเห็นว่าทางบริษัทชี้แจง ถ้าทางบริษัททำได้ตามที่พูดกับชาวบ้าน เชื่อว่าการสร้างบริษัทนี้จะเป็นประโยชน์มากค่ะ เพราะว่าขยะมันเยอะมาก เราอยู่ใกล้ๆอยู่แล้ว แต่มัน เหมือนกับว่ามันก็ยังไม่ได้รับการเขาเรียกว่าอะไรนะที่ถูกต้องอ่ะ แล้วขยะเนี่ยถ้าเราเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์เกิดพลังงานขึ้น โดยที่การ ไม่ต้องมาทิ้งแล้วก็เสียเปล่าไปโดยไม่เกิดอะไรเลย
ใช่
มาผลิตเป็นพลังงานก็เชื่อว่าน่าจะสร้างประโยชน์ได้มากจากขยะอะค่ะ แล้วก็ถ้ามันไม่มีผลกระทบอะไร กับชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง
นี่คือ ชุมชนเราเนี่ยนะ
ชุมชนทำได้ดีจริงๆเชื่อว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์มากกว่าค่ะ แล้วก็อยากจะฝากไว้กับบริษัทอะค่ะว่า อยากให้ดูแลชุมชนแล้วก็ทำในสิ่งที่พูด
ใช่
ให้ได้จริงๆอะค่ะ ค่ะ
เห็นบอกว่าอยากให้เขาลดเสียงเลย
ใช่ค่ะก็อยากจะให้ทุกคนเคารพสิทธิ์ความคิดเห็นในการตั้งโรงงานตัวนี้ค่ะ
อืม
ถ้าใครไม่เห็นหรือเห็นต่างก็อย่าไปว่าอีกฝ่ายหนึ่งเลยขอให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะ
ผมยังมั่นใจนะแล้วผมก็แน่ใจด้วยครับในรายงานการประชุมก็มีคือเรากำลังมองว่าทุกที่ครับมันมีทั้งโทษและประโยชน์ แต่เรารู้ว่าตรงนี้มันจะมีอะไรที่จะเกิดขึ้นเราจะป้องกันยังไงมันก็เลยกลายเป็นในเรื่องดีๆไปครับแต่เราบอกไหมเรื่องกลิ่นมันมีแน่เรื่องแมงวันมีแน่แต่เราบอกว่าเราสามารถกำจัดมันได้หมดก่อนที่จะปล่อยออกฉะนั้นผมก็เลยกลายเป็น ว่าผมไม่แจ้งหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเรามีการในเอกสารก็มีบอกหมดทุกอย่างครับว่าเป็นยังไง เราก่อนที่เราจะทำประชาคมเราติดประกาศ15วัน รายละเอียดในนั้นเรามีหมดถ้าเขาไปอ่านดูอะไรไปดูตอนนี้ก็แน่ใจว่ายังอยู่นะเอกสารตัวนั้น ก็คือมั่นใจครับว่า เราชี้แจงครบถ้วน
ได้ชี้แจง
แล้ววันนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ทางราชการกับหน่วยงานที่รับฟังทุกอย่างมา ก็น่าจะยืนยันได้ระดับหนึ่งว่าเราทำการถูกต้องทุกอย่างตามกฎหมายตามระเบียบของกกพครับ
วันนั้นมีคนยกมือเห็นด้วยให้เรากี่คนครับ
800 กว่าคน
840 กว่าครับ
จากกี่คนครับ
จาก936ฮะไม่เห็นด้วย47งดออกเสียง11ครับ
93.81
.1.81
การทำประชาวิจารณ์ทุกครั้งเนี่ยเรามีบันทึกอะไรไว้ไหม
เรามีกล้องอยู่3ตัวเรามีภาพนิ่งเรามีวิดีโอเรามีไฟล์เสียงเรามีครบทุกอย่างครับ
ยังไม่ได้
คือเราทำตามระเบียบของอบจ.ซึ่งบอกว่าเราต้องทำอะไรบ้างหลังจากเรารับฟังร่าง ขั้นตอนการรับฟังคือหนึ่งในเหตุผลในข้อเสนอที่เราต้องยื่นไปให้อบจ.เราก็ทำตามทุกอย่างตามระเบียบ
คือการเดี๋ยวนะการทำเวทีประชาพิจารณ์ครั้งนี้ค่ะเราทำเพื่อเสนอตัวเข้าร่วมประมูลโครงการที่อบจ.เปิดประมูลอยู่ในระบบ EGP อะค่ะ ค่ะคือหนึ่งในข้อกำหนดคุณสมบัติผู้เข้าประมูลเนี่ยก็คือต้องทำรับฟังความคิดเห็นของประชาชนตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีและของกกพ.ค่ะซึ่งมี2ระเบียบเลยซึ่งในการทำประชาพิจารณ์ครั้งนี้ในระเบียบของกกพ.คือจะต้องรับฟังความเห็นของประชาชนในพื้นที่ จากที่ตั้งของโครงการนะคะ3กิโล ฉะนั้นประชาชนใน3กิโลมีศักดิ์มีสิทธิ์เท่ากันหมดทุกคนนะคะว่าจะให้เราดำเนินโครงการหรือไม่ให้ดำเนินโครงการซึ่งเมื่อทำเสร็จอะค่ะเราก็คือต้องรวบรวมเอกสารแล้วก็มีในการประมูลมันจะมีส่วนอื่นๆอีกอะค่ะก็เข้ายื่นข้อเสนอกับอบจ.ต่อซึ่งวันนี้เราเป็นหนึ่งในผู้เขาเรียกร่วมแข่งขันในระบบ EGP อะค่ะซึ่งวันนี้ยังไม่ได้ตัดสินว่าเราจะได้หรือไม่ได้อะค่ะ
ก็คือ ขอโอกาสเราก่อน ถ้าเกิดเราทำแล้วไม่ดี เราไม่มีปัญหาในการร้องเรียนในการปิดอะไรกฎหมายมันควบคุมอยู่แต่ตอนนี้เรายังไม่ทำอะไรเลยอ่ะให้โอกาสเราได้เริ่มก่อนไหมให้โอกาสเราได้ชี้แจงบ้างไหมอะไรประมาณนี้ครับแต่จริงเราอยากทำงานที่นี่นะ เราก็ทำเต็มที่เพื่อให้ได้สิทธิ์นั้นมาได้ไม่ได้ก็ยังว่ากันในอนาคตครับจริงๆนโยบายของบริษัท 70% คนพื้นที่อยู่แล้วครับโดยปกติเราทำงาน3กะก็ประมาณ90กว่าคน90กว่าคนก็ประมาณสัก 60% เอ้ย60กว่าคนเนี่ยคนพื้นที่อยู่แล้วครับคือมันมีสัญญาประชาคมบางอย่างซึ่งเราบอกว่าเราจะตอบแทนชุมชนยังไงเราจะดูแลชาวบ้านยังไงในระเบียบการชี้แจงเรามีหมดครับ3กิโลได้อะไร1กิโล เขาสัมผัสกับเรามากกว่าเราก็ดูแลเขาใกล้ชิดกว่านิดนึงประมาณนั้นนะครับ คือเขาก็มีสิทธิ์ที่จะบอกของเขาครับว่าเขาเป็นยังไงแต่เราก็บอกว่าความจริงของเราคืออะไรเราดูแลชุมชนเราไม่ใช่โครงการแรกทุกโครงการเรามีระเบียบของเราของบริษัทหมดที่จะดูแลชุมชนยังไงครับ
ซึ่งในจำนวนคนที่ยังมันจะมีใน2ส่วนนะคะในส่วนที่ยกมือไม่เห็นด้วย47ท่านแล้วก็ไม่เขาเรียกงดออกเสียงอีก11ท่านเนี่ยเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็คือกลุ่มคนเหล่านี้ค่ะเราหน้าที่ของบริษัทเมื่อได้รับคัดเลือกจริงๆเนี่ยเราก็จะเข้าชี้แจงอะค่ะเผื่อเขามีอะไรที่แบบฟังแล้วยังสงสัยมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานโครงการนะคะก็เป็นหน้าที่ของโครงการหรือของบริษัทด้วยอะค่ะที่จะเข้าไปทำความเข้าใจเพิ่มเติมซึ่งเชื่อว่าน่าจะ ไปด้วยกันได้ดีค่ะเพราะเราก็ต้องการเป็นมิตรกับทุกคนที่อยู่ในชุมชนอยู่แล้วค่ะ